ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู
นะเมตตาจะมหาเมตตา นะมามีมา นะชาลีติ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มีหน้าที่เสาะแสวงหาสุดยอดวัตถุมงคลเข้มขลัง ทรงพลังพุทธคุณ มาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้คุณได้ทราบกัน เมื่อคุณได้ชมคลิปนี้ทราบแล้วว่ามีของดีแบบนี้เกิดขึ้นมาจากหลวงปู่หลวงพ่อวัดวาอารามใดๆก็ตาม คุณเห็นแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสอยากจะได้อยากจะมีไว้บูชา นั่นย่อมแสดงว่า หนึ่ง คุณมีบุญสัมพันธ์ มีบารมีต้องกันกับหลวงปู่หลวงพ่อ ท่านผู้รู้เวทวิทยาอาคมนั้นๆ สอง เมื่อมีบุญสัมพันธ์แล้วคุณบูชาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาสักการะย่อมจะนำพาความสุขความเจริญมาสู่คุณและครอบครัวได้อย่างแน่นอนที่สุดครับสำหรับในคลิปนี้ภูมิใจนำเสนอสุดยอดวัตถุมงคลอีกสำนักหนึ่งสำนักวัดพันศรีของหลวงปู่เสน่ห์หลวงปู่เสน่ห์วัดพันศรีนี่ท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ผู้ปลุกเสกของเก่งในสมัยที่ท่านเรืองวิชา จะต้องมีชื่อหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองสิงห์บุรีหลวงพ่อมีวัดมารวิชัย หลวงพ่อไวยวัดบรม หลวงพ่อชมวัดเขาดินนี่อยุธยานะหลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำ หลวงพ่อดีวัดพระรูปแล้วก็หลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปรกปลุกเสกวัตถุมงคลในสมัยนั้นๆหลวงพ่อเสน่ห์นี่ท่านบวชตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกท่านบวชกับหลวงพ่อชิด วัดยางขาวหลวงพ่อชิดนี่ท่านสืบทอดวิชาสายหลวงปู่สุข วัดปากคลองมาขามเท่าหลวงพ่อเสน่ห์ท่านบวชท่านได้หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเจ้าตำรับมีดหมอเทพศาสตราที่ท่านเรียนสืบทอดมาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นพระคู่สวดให้บารมีของหลวงพ่อเสน่ห์เนี่ยท่านมากมายเหลือเกินนอกจากนี้ท่านก็ยังเป็นศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ศรี แห่งวัดถ้ำเขาบุญนาค หลวงปู่ศรีนี่ท่านเป็นพระอรหันต์เจ็ดแผ่นดิน แม้แต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำยังให้ความเคารพนับถือมาจัดการงานศพให้ โดยที่ไม่มีใครบอกก่อนจะมรณภาพท่านบอกว่าเดี๋ยวหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะมาจัดการศพให้ สมัยนั้นโทรศัพท์วัดก็ไม่มี โทรศัพท์เครื่องมือถือก็ไม่มี แต่เมื่อท่านมรณภาพปุ๊บ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านมาจัดการงานให้เลย หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านสอนวิชาให้หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว ดังนั้นหลวงพ่อเสน่ห์เนี่ยนอกจากเรียนสายหลวงพ่อชิดวัดลาดยาว ก็ยังเรียนวิชาจากหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วอีกด้วย โอ้ การพยากรณ์จากหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค ในสมัยที่ยังดำรงขันอยู่เนี่ย ท่านเคยทำนายหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีว่าอาจารย์เสน่ห์บารมีท่านมากจะดังในตอนแก่ ยิ่งนานวันแสงแห่งความศรัทธา ความชัดเจนแจ่มใสในพุทธคม ที่สั่งสมมานานของหลวงพ่อเสน่ห์ ก็ทำให้ท่านเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ศิษยานุศิษย์ให้ความเคารพนับถืออย่างมากมายเลยทีเดียว วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์เล่าขานกันปากต่อปากมากมายเลย จะยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องก็ได้ว่าสิบเอกเกรียงศักดิ์สร้อยระยะแก้วแห่งค่ายจิรประวัติปฏิบัติหน้าที่ในชุดคุ้มครองครูในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยโดนวางระเบิดทั้งรถมีทหารเจ็ดนายอยู่ในรถด้วย แรงระเบิดทำให้มีสะเก็ดระเบิดติดตามตัวเสื้อผ้าขาดวิ่น แต่ทั้งเจ็ดนายรวมถึงสิบเอกเกรียงศักดิ์รอด เพราะว่ามีตะกรุดแล้วก็ยันหมวกที่หลวงพ่อเสน่ห์ท่านลงเอาไว้ให้ทั้งสิ้น อีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อสอบต.ท่าโพเกิดอุบัติเหตุรถชนกันพังยับ สอบต.คนหนึ่งคลานออกมาจากรถไม่เป็นอะไรเลย รถพังขนาดชาวบ้านนึกว่าไอ้ที่คลานออกมาเนี่ยเป็นผีหรือว่าวิญญาณลอยออกมาได้ ในตัวก็พกตะกรุดของหลวงพ่อเสน่ห์เพียงดอกเดียว บารมีท่านสูงจริงๆนะหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีน่าเสียดายว่าปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้วแต่วัตถุมงคลอันเข้มขลังทรงพลังพุทธคุณยังมีอยู่ครับยังพอหาได้ แล้วผมทนายชาตินำมาเผยแพร่ให้คุณชมในคลิปนี้เป็นรูปหล่อโบราณชื่อนามมงคลว่ารูปหล่อโบราณบาทโตเงินเต็มของหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีรูปหล่อบาทโตเงินเต็มเนี่ยเป็นของดีที่ท่านสร้างเอาไว้แล้วก็มีคนใช้ มีประสบการณ์เยอะแยะทางด้านโชคลาภทำมาค้าขายดีทำธุรกิจการค้าดีมากๆดีชนิดที่เรียกได้ว่าตั้งเนื้อตั้งตัวได้เลยร่ำรวยเป็นเศรษฐีระดับย่อมๆเลยก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์ท่านให้ช่างหล่อรูปท่านเป็นท่านั่งอุ้มบาตรไว้สั่งให้ปั้นบาตรให้โตๆพิเศษที่สุดเมื่อหลวงพ่อเสน่ห์ท่านลบถมผงมหาเศรษฐีผงวิเศษศิวลีเสกบาตรเรียกโชคลาภเชิญเงินทองผสมด้วยสีผึ้งปากตุ่มเงินพอกเข้าไปในบาตรอีกคุณก็จะเห็นว่าบาตรแต่ละใบของหลวงพ่อเนี่ยมีของวิเศษพอกกดเอาไว้ในบาตรทุกองค์ทุกองค์ที่ท่านอุ้มอยู่เนี่ยท่านกระปุกเสกด้วยญาณสมาบัติเดินกสิณสิบเต็มกำลังท่านเสกเดียวนะรูปหล่อรุ่นนี้เสกเดียวปิดกุฏิเสกบางคืนพระเณรเห็นเป็นแสงจ้าสว่างไสวบางคืนก็เป็นแสงนวลบางคืนก็ได้ยินเสียงเปี้ยเปี้ยดังออกมาแสดงให้เห็นว่าท่านเดินญาณเสกอย่างเต็มที่ที่สุดเป็นเดินกสิณสิบเสกจนเต็มกำลังแล้วท่านก็ให้พรสำทับว่าใครมีรูปหล่อบาทโตเงินเต็มของท่านไว้บูชาจะเจริญด้วยโภคทรัพย์ทั้งปวงไม่อดไม่อยากเหลือกินเหลือเก็บอุดมสมบูรณ์ด้วยลาภผลโภคสมบัติหลั่งไหลเข้ามาสู่เราผู้ที่มีรูปหล่อของท่านเนี่ยทั้งแปดทิศจะทำการงานใดๆน้อยใหญ่ก็ให้มีกำไรมากๆให้มีเงินเหลือคือเหลือกินเหลือเก็บ เหลือใช้มากมายให้รวยเหลือล้นจนไม่เป็นกันเลยทีเดียวครับเสกเดียวนานเลยผมจำได้เสกเสร็จท่านก็ให้ทำบุญบูชาก็มีประสบการณ์เล่าลือกันไปว่ารูปหล่อบาทโตเงินเต็มของหลวงพ่อเสน่ห์เนี่ยทางด้านโชคลาภทางด้านค้าขายดีจริงๆก็ดีสิครับขนาดว่าชาวบ้านนี่แหละพอจะรู้จักกินรู้จักเก็บหน่อยเก็บหอมรอมริบแล้วก็เชื่อมั่นในบารมีหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีมาเช่ารูปหล่อบาทโตเงินเต็มไปทำมาหากินด้วยนะไม่ใช่ว่าเช่าไปแล้วก็นั่งนอนรอให้รวยแกเช่าไปแล้วแกก็ขวนขวายทำมาหากินปรากฏว่าแกไปทำธุรกิจเปิดร้านสะดวกซื้อทำไปทำมาร้านสะดวกซื้อกลายเป็นว่ามีเงินทองก็เปิดหลายสาขาเลยมีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆรูปหล่อรุ่นนี้จึงได้รับชื่อรองว่ารุ่นตั้งเซเว่น <laughs> เช่าไปแล้วก็มาเปิดร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนี่แหละเปิดได้หลายสาขาเลยเงินทองหมุนเวียนดีมีฐานะเก็บเงินเก็บทองได้นี่เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น อีกเรื่องหนึ่งผมเล่าให้คุณฟังว่าแม่ค้าขายไก่ในตลาดสดนะเขาเป็นแผงอยู่แผงหนึ่งอ่ะไม่เล็กไม่ใหญ่หรอกครับขายไก่ในตลาดสดก็พอเช่ารูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์ขายดีมีลูกค้าเยอะแยะมากมายเลย อีกสักพักหนึ่งเกิดโควิดพอเกิดโควิดมาเงียบแทบจะขายไก่ไม่ได้เลยที่จริงทั้งตลาดนี่เงียบหมด เงียบหมดเลยทีนี้แกก็เคารพนับถือหลวงพ่อเสน่ห์มากห้อยคอบอกกล่าวรูปหล่อเลี่ยมทองซะด้วยบอกกล่าวว่าจะตายอยู่แล้วไม่มีจะกินเงินทองไม่มีแล้วนี่มีรูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์คาคอเลยนะครับตอนก่อนโควิดขายดีซื้อไก่มาแล้วก็มาชำแหละขายเนี่ยขายดีตามปกติเลยพอมีโควิดเงียบหมดตลาดสดตลาดสดอะไรเงียบหมดพอบอกกล่าวรูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์ ปรากฏว่าเกิดความคิดทำมาหากินด้วยมีของดีต้องทำมาหากินด้วยเกิดความคิดทำอะไรทราบไหมครับไก่มันเหลือเยอะขายไม่ออกก็เอาไก่มาทำแกงเขียวหวานแล้วก็ซื้อขนมจีนมาทำขนมจีนแกงเขียวหวานขายในตลาดนั่นน่ะขายด้วยเออพอพ้นโควิดมาขายดีเลยคราวนี้กลายเป็นว่ามีสองธุรกิจทั้งขายไก่ตามเดิมซึ่งก็ขายดีเหมือนเดิมขายดีมากกว่าเดิมก่อนที่จะมีโควิดซะอีก แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งขายขนมจีนเขียวหวานไก่ยืนพื้นขนมจีนน้ำยาเพิ่มน้ำยาเพิ่มน้ำพริกเพิ่มซาวน้ำกลายเป็นขายดีไปเลยขนมจีนทำกำไรมากกว่าขายไก่แต่ก็ทำธุรกิจสองอย่างเลยนะเออถึงได้บอกว่ามีของดีแล้วคุณมีของดีดีแน่ๆแหละมีของดีแล้วทว่าคุณต้องทำมาหากินด้วยคิดวิเคราะห์ทำมาหากินแล้วมันจะมีโอกาสไปได้เองเหมือนเนี่ยตั้งเซเว่นเขาตั้งชื่อว่าตุนตั้งเซเว่นรูปหล่อบาทโตเงินเต็มเนี่ยแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งเป็นขายไก่แล้วก็มาขายขนมจีนแกงเขียวหวานเออทำไมรู้ <laughs> กินฟรีมาแล้วพอบอกลูกศิษย์หลวงพ่อเสน่ห์ไปกินมาโอ้โห แม่ค้าใส่หลวงพ่อเสน่ห์ทองหนาๆเลยนะเลี่ยมทองหนาๆเลยอ้าวศิษย์หลวงพ่อเสน่ห์เหรอแกคุยให้ฟังคุยถูกคอไปถูกคอมาอ้าวไม่คิดตังค์กินฟรีฝีมือดีด้วยนะฝีมือทำแกงเขียวหวานอร่อยนี่ผมไปเจอมาชนิดที่เรียกได้ว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่มีประสบการณ์รูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์หลวงพ่อเสน่ห์เนี่ยท่าน เก่งเป็นเกจิอาจารย์ที่ต้องเรียกว่าเก็บตัวเร้นกายเงียบเลยแต่ทว่าดวงจิตท่านเวทวิทยาอาคมท่านขลังไปกราบท่านในสมัยที่คนยังไม่รู้จักท่านให้ดูธนูมือนะเป็นธนูมือเนี่ยที่ยิงด้วยกระสุนคดอ่าท่านมีนะกระสุนคดธนูท่านให้ดูผมจำได้ว่า สองสามลำเลยธนูของท่านเนี่ยท่านมีวิชายิงกระสุนคดด้วยหลักฐานคือธนูของท่านยิงกระสุนคดเออพอพูดถึงยิงกระสุนคดก็นึกถึงหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามท่านก็มีธนูแบบนี้แหละว่ายิงกระสุนคดบางทีก็เขาบอกว่าไปยิงหมงยิงหมาที่จะเข้ามากวนเนี่ยบางทีหมาวัดมันเยอะอะมากัดไก่มากวนมากวนแขกอะไรบ้างเนี่ยก็ยิงหลวงพ่อเสน่ห์ท่านก็มีวิชาเหมือนกันนอกจากนี้ท่านก็มีวิชาทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ท่านเลี้ยงตัวต่อไว้รังต่อเนี่ยโหใหญ่มากนะครับรังต่อที่เอามาทำพระปิดตาต่อลาภเนี่ยรังต่อใหญ่เป็นชัดเลยนับได้สิบหกชั้น โอ้เทียบสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเลย ต่อมาอยู่เองตรงหน้ากุฏิท่านนั่นก็หนึ่งรังแล้วนะรังที่ท้ายกุฏิก็มีอีกพอต่อมามันกลายเป็นรังต่อล้างท่านก็เอามาพลีแล้วก็ทำเป็นพระปิดตาต่อลาภมีพุทธคุณสูงส่งทางด้านเงินทองเหนือชั้นเลยเรียกเงินเรียกทองชนิดที่เรียกได้ว่าเหนือชั้นเลยแม่ค้าคนนี้ก็แม่ค้าขนมจีนเนี่ยนะครับก็พกทั้งรูปหล่อบาทโตเงินเต็มแล้วก็พระปิดตาต่อลาภเลี่ยมทองเลยเออความเก่งในเวทวิทยาอาคมของท่านเนี่ยถึงขนาดว่าคณะคุณศรีกาอ่างที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐโหซึ่งคณะเนี้ยเจอพระเกจิอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยยังให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อเสน่ห์ไปสร้างวัตถุมงคลถวายหลวงพ่อเสน่ห์ลงให้หลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีนี่ก็เป็นการยืนยันได้อีกเสียงหนึ่งว่าหลวงพ่อเสน่ห์แห่งวัดพันศรีเนี่ยท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ซึ่งเรื่องเวทวิทยาอาคมขลังมากท่านทำวัตถุมงคลแบบโบราณโบราณเสกเดียวปิดประตูกุฏิเสก ตอนเสกก็จุดแต่เทียนเสกเออเนี่ยเป็นพระที่เสกแบบโบราณมากจิตท่านนิ่งแน่ด้วยเหตุนี้แหละครับรูปหล่อบาทโตเงินเต็ม ของหลวงพ่อเสน่ห์จึงเป็นวัตถุมงคลที่เข้มขลังทรงพลังพุทธคุณ ทางด้านเมตตามหาเศรษฐีเรียกเงินเรียกทองที่ผมยกย่องว่าเป็นของดีประจำคลิปนี้ครับของดีแบบนี้ยังพอหาได้นะครับที่ผมเนี่ยยังพอมีเก็บสะสมเอาไว้ไปรับจากวัดจากมือท่านโดยตรงเลยนะถ้าคุณอยากจะได้ของดีแบบนี้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกครับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาศัตรูบีทาวินาศสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ